สวัสดีครับแดนแซบอยู่มา เราจะมาทำ ลาบหมู โดยที่ไม่มีข้าวคั่วนะครับ มันจะเป็นลาบหมูหรือเปล่าก็ไม่รู้ ว่า ใส่ลงไปครับคั่วหมูก่อน อ่ะ ระหว่างเรารอนะครับอันนี้ พริกลูกโดดเอ่อหอมเปรย์ ผักกูดหอมหัวแดงซอย ขิงมะนาวกระเพรากระเทียมครับ คั่วหมูนะครับสุกนะ ภาวนาให้หมูสุกก่อนนะ ค่อยพัง โอ้ยตายตายตาย โอ้ยตาลุก เงินก็ยากออกเนาะ ใส่ปลาทูทอดลงไป นี่ ใส่ลูกโดดไปหน่อยนึง นี่ มา มาแล้วใส่ ใส่เครื่องปรุงเลยคันนี้ นี่ พริกนะครับเราไม่ใช้พริก เราไม่ใช้พริกผงนะครับเพราะเราไม่มีเราใช้พริกสดเลยครับ ลาบสูตรพิสดารของเรา นี่ ใส่ผัดกะเพราเข้าไป กี่เลือนใส่ นี่ โอ้ยตายตายตายชีวิตนี้ กระทะก็แสนจะ professional มา วันนี้ใส่อะไรล่ะ ใส่น้ำปลา ใส่มะนาว ใส่มะนาวมันถึงจะเป็น ลาบครับผม นี่ โอเคไม่กี่สอน ลาบไม่ใส่ข้าวคั่วนะครับแต่มันจะเป็นลาบไหม ก็ดูกันไปยาวๆ ชิมครับ กว่าจะได้กิน อืม รสชาติ ได้เลย ใส่มะนาวอีก ใส่ไปเลย ใส่มัน ใส่น้ำปลานิดนึง อย่าใส่เยอะ สำคัญ ใส่ ไปเลยหอมกระเทียม ผัก โหระพาหอมเปรย์ หอมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ใบมะกรูดใบสะระแหน่ ชีลาวนะครับ นี่ครับลาบ on the rocks มา แซ่บกันเลย ว้าว สุด
แดน แซ่บ ยุ